สวัสดีครับผมไบรอันครับไบรอัน ตันครับ U เท่ากับ U นะครับก็คือการที่ผู้ติดเชื้อนะครับรักษาจนตัวเองหายดีแล้ว แล้วก็ไปตรวจแล้วไม่เจอนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเขามีความสามารถมาประกวดได้ แล้วก็การที่เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ และผู้อื่นยอมรับ หรือมีศักยภาพมากพอ ผมก็รู้สึกว่าเขาก็สามารถที่จะประกวดได้อย่างปกติครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเราก็มีเพื่อนนะครับมีคนใกล้ชิดที่เราทราบมาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับเขาได้อย่างปกติเลย คือเราก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเขาไม่ได้ติดเชื้อ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดมัวแต่รู้สึกหวาดระแวงเนี่ยเราก็จะไม่สามารถอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขครับ การที่เป็น U เท่ากับ U มันดียังไงคือผมแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้า U เท่ากับ U เนี่ยสมมุติว่าเขาสามารถยอมรับตัวเองได้ แล้วก็สามารถกล้าที่จะบอกเรา จริงๆเราก็พร้อมที่จะยืดอกรับฟังแล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมครับแบบปกติเลย